และสิ่งที่คนจะเป็นแฟนผมควรที่จะต้องรู้นะฮะ ผมเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องการกินมากๆ ผมจะคอยตะล่อมแฟนนะฮะ ให้แบบเข้าระบบการกินเป็นแบบผมเลย ไม่กินแป้งเยอะ จะไม่กินโซเดียมก็คือเกลือ จะไม่กินหวาน ถ้าเขาอยากบอกว่าอยากไปกินหมูย่างเกาหลีใช่ไหมฮะ เขาเรียกว่า cheat meal นะอ่ะกินได้เลยหนึ่งมื้อสองวันติดนี่เริ่มเยอะแล้ว ผมก็บอกว่าเออวันนี้เรากินผักกันหน่อยดีไหมเพราะว่าเมื่อวานแบบกินโปรตีนเยอะแล้วนะ จริงๆแล้วอ่ะถ้าถูกต้องจริงๆต้องกะเป็นแคลมันจะมีโปรแกรมคำนวณง่ายๆซึ่งผมเนี่ยก็จะสอนเขาโหลดลงไปในมือถือแล้วเขาคำนวณได้เอง แต่ผมก็จะคอยแบบกะปริมาณอาหารต่อมื้อให้เขาผมก็จะให้เขาถ่ายรูปมาแล้วก็เขาจะได้กินอย่างสบายใจนะถ้าเกิดเราทำไปตามระบบของมันเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากเลย ทุกวันนี้ผมไม่รู้สึกว่าเครียดเลยในการกินแฟนผมอ้วนมาก่อนหรือผอมมาก่อนมันไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าเกิดเขาชอบอ้วนอย่างเงี้ยเหมือนต้องปรับแหละ เพราะว่าการอ้วนเนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง แฟนเก่าผมหุ่นดีไหมแน่นอนครับหุ่นดีทุกคนแน่นอน <laughs> ผมไม่เคยตะบะแตกสักครั้งหนึ่งเลยฮะนอกจากวัน cheat day คือวันที่ผมอยากกินเท่านั้น โดยส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบผู้หญิงที่แบบผู้หญิงที่มีจริตนะไม่ใช่ว่าเรียบร้อยเกินไป แต่ก็ไม่ใช่ว่าแรงเกินไป ผมเคยคุยกับคนที่ทื่อๆคนหนึ่งแล้วเขาแบบไม่โอเคไปหมดอ่ะจะจุ๊บกันข้างนอกแล้วแบบขอจุ๊บหน่อยนะเขาจะแบบเออไม่เอาอ่ะคนเยอะอายคนเขาอย่างไปทานอาหารที่ตึกสูงอย่างเงี้ยค่อนข้างโรแมนติกมากเลยนะแล้วจะให้เราแบบไม่แสดงความรักกันเลยเหรอไม่จุ๊บกันเลยเหรอจริงแล้วผมไม่เขินอายผมว่ามันสิ่งที่น่ารักโบราณเกินไปซะจนแบบไม่แสดงความรักกันเลยอย่างเงี้ยต่อหน้าสาธารณชนผมก็ไม่ชอบฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะครับถ้าอยากหุ่นดีมาอยู่กับพี่หุ่นดีแน่นอนครับอย่าเพิ่งปิดไฟกันนะครับ
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณซีเรียสเรื่องการกินขนาดนี้ครับ
โอ้โห
อ่าคือ ผมเคยอ้วนไง
ครับ
อ่าว่าละ
ช่วงช่วงที่ช่วงที่เดินไม่ได้อะฮะแล้วแบบอ้วนมากอ้วนแล้วมันเหมือนน้ำที่แบบใส่ไปในแก้วแล้วล้น
ครับ ครับ
เราเติมอะไรลงไปนิดหน่อยอะมันก็ล้น
ครับ
เพราะงั้นผมไม่อยากให้ไปอยู่จุดที่มันอ้วนแล้วมันกลับมายาก
อ่า
เวลาเราอ้วนไปแล้วอ่ะมันจะกลับกลับคืนมาสู่แบบสิ่งที่เราอยากจะเป็นในค่อนข้างที่จะยาก
ตอน
โอเค อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ผมว่าคุณอภิสดาน่าจะมีประเด็นเหมือนกันก็คือ ไอการแสดงความรักในที่สาธารณะ คุณเนี่ยชอบที่จะทำแบบนั้นมาก แต่บางทีแบบว่าคุยกับผู้หญิงที่แบบ เอ๊ะไม่เอาอายอะไรเงี้ย
เรื่องนี้ต้องทำ enjoy
เออ enjoy บางทีไปข้างนอกอ่ะอยากหอมเหม่ง
ได้ไหม
อยากหอมไหล่อะไรงี้บ้าง
เออ ได้ไหม
เอาแต่พอสมควรนะคะ
อันนี้ ต้องประกาศก่อนว่า enjoy ในเธอประกาศเลยว่าความรักต้องอยู่คู่ความถูกต้อง สาวโสดจากรัฐสภา
มีศีลธรรม โอ
ความรัก้คู่คุณธรรมสาวโสดจากรัฐสภาได้กล่าวไว้ ยังไง อันนี้พอได้ไหม
ได้ไหม
ก็ถ้ามันประเจิดประเจ้อไปนักก็ไม่ควรนะคะ
ร้านอาหารร้านอาหาร
ร้านอาหารเอาจะเอาทำแค่ไหนล่ะ
อ่ะก็
จะทำแค่ไหนล่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เอาแค่ไหน
ร้านอาหารคือเรื่องควักกันใต้โต๊ะมั้ง ไม่ใช่ไปทำอะไรก็หอมมือจุ๊บแม่งงี้
จุ๊บแมงก็อย่าให้มันมากไปนะเออ
ว่า enjoy แล้ว
เดี๋ยวนะ อย่าถึงขนาดนั้น